Ford Everest นะครับคันนี้ติดตัวชุดกล่องของ Yakima นะครับ เป็นรุ่น Easytrip สี่ร้อย ลิตรนะครับผม พร้อมกับตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับ ในส่วนของตัวชุดคานขวางนะครับ ตัวนี้จะเป็นคานขวางของ Thule นะครับ ตรงรุ่นของ Ford Everest นะครับ จะเป็น Wing Bar Evo นะครับผม ตัวคานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับผมเป็น Wing Bar ตัวจับราวนะครับ จะเป็นตัวตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวกล่องนะครับ จะเป็น Yakima Easytrip สี่ร้อย ลิตรนะครับ สีดำวัสดุเป็น เอ บี เอส นะครับ ขาจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขาจับกับ wing bar นะครับ แล้วก็สามารถจับกับคานทั่วไปได้ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ สามารถเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับ ผมเป็นบานสวิงนะครับ ตัวกล่องลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองใหม่ได้นะครับ ไม่ยาก อ่าครับสำหรับ Ford Everest นะครับผมติดตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับผม Wing Bar Evo พร้อมตัวชุดกล่องของทู Yakima นะครับ Easytrip สี่ร้อย ลิตรครับผม